Genetic Algorithm คือกระบวนการหาวิธีการหรือค่าที่ดีที่สุดเพื่อแก้ปัญหา โดยใช้หลักการคัดสรรจากธรรมชาติของชาลส์ดาร์วิน เพื่อเฟ้นหาคำตอบที่ดีที่สุดจากกลุ่มประชากรที่ถูกสร้างขึ้นมาแบบสุ่ม โดยประชากรที่มีคุณลักษณะดี สามารถตอบโจทย์ได้ดีกว่า ก็จะได้ไปต่อในรอบต่อไป ส่วนประชากรที่ยังแก้ปัญหาได้ไม่ดีพอ ก็จะต้องหายไปตามกาลเวลา โดยตัวอย่างการแก้ปัญหาก็คือ มีต้นไม้ที่ใบอยู่สูงจากพื้น 8 เมตร และต้องการยีราฟที่ตัวสูงพอที่จะกินใบไม้บนต้นไม้นั้นได้ โดยอันดับแรกก็จะสร้างกลุ่มประชากรยีราฟที่มีลักษณะหลากหลาย ซึ่งเรียกว่า population ประชากรหนึ่งหน่วยจากทั้งหมดเรียกว่าโครโมโซม และลักษณะต่างๆของโครโมโซมจะถูกเรียกว่ายีน จากนั้นก็จะมาประเมินค่าฟิตเนสของแต่ละโครโมโซมใน population นั้นๆ โดยฟิตเนสก็จะบ่งบอกว่าโครโมโซมตัวนั้นเนี่ยสามารถแก้ปัญหาได้ดีแค่ไหน ถ้าจากในตัวอย่างฟิตเนสก็คือค่าความสูงตั้งแต่หัวถึงพื้นของยีราฟ แล้วก็จะมาประเมินค่าฟิตเนสว่าเหมาะสมหรือไม่ หรือสูงใกล้ถึงใบไม้แค่ไหน แล้วก็จะกำจัดยีราฟที่มีฟิตเนสน้อยๆ หรือตัวยีราฟที่เตี้ยที่สุดให้หายออกไปจากรุ่นนั้น จากนั้นยีราฟที่ตัวสูงพอก็จะรอดไปสู่รุ่นต่อไป แล้วก็จะสร้างโครโมโซมตัวใหม่เอามาแทนตัวเก่าที่หายไป แล้วก็จะทำการ cross over ยีนดีๆจากยีราฟที่เข้ารอบ โดยได้เป็นยีราฟรุ่นใหม่ๆ และเพื่อเพิ่มความหลากหลาย บางทีเหล่ายีราฟรุ่นใหม่ก็จะเกิดการกลายพันธุ์หรือ mutation โดยจะมีการปรับเปลี่ยนยีนบางส่วนเพื่อให้แตกต่างจากตัวอื่น แล้วก็จะมีการทำอย่างนี้ซ้ำๆตั้งแต่การพิจารณาฟิตเนสจนถึงการกลายพันธุ์ ก็จะทำซ้ำไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ยีราฟที่ตัวสูงพอที่จะกินใบไม้บนต้นไม้ได้อย่างสะดวกและอิ่มอร่อยนั่นเอง